สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่อ่า
สิบสาม
ค่ะ เมษายน หกสิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชมวันสงกรานต์
ครับผม
ปีใหม่ไทย
ครับ
มื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะค่ะ
ครับผม
น้ำเชียกะอวยพรให้แฟนคลับของน้ำเชีย อวยพรให้ปู่เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเซียนทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ อยู่ดีมีแห้ง
ครับผม
เป็นอันดับแรกเนาะ
แม่นสุขภาพมากก่อนครับ
ค่ะ สุขภาพมาก่อนเรื่องอื่นค่อยคิดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะจังใดก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยลูกเต้ามาหอดบ้านปะหาไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอ่อจังใดก็ขอให้ ถือสองตัวและสามตัวอย่าลืมเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะแต่ไปเที่ยวกินตำบักหุ่งอยู่ข้างแม่น้ำ
อืม
ค่ะก็สิลืมเบิ่งคลิปดิบัดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาจังใดก็อย่าลืมเบิ่งคลิปเด้อค่ะบ่อยากให้มาเบิ่งหลังหวยออกเนาะ
ครับ
ค่ะ เอ่อ พี่น้อง หลายท่านเพิ่นก็ถามมาว่าคือว่าสรุปเลขลางไปแล้วค่ะคือว่าสรุปเลขลางไปแล้ว คือมีเลขลางมาอีก
ครับ
ค่ะ
น้ำเชี่ยก็มีหลายเซียนเพิ่นมาหาเนาะครับผมเพิ่นส่งมาให้ครับผมครับมีหลายๆเซียนกับเพิ่นอยากนำเสนอครับผมครับ
ค่ะ
แม่น
ซ่องก็ต้องนำเสนอไหมค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
ค่ะถึงน้ำเชี่ยสรุปสรุปนั่นคือคือว่าสำนักที่เพิ่นเขาว่างหัน
แม่นแต่เคยเฮ็ดตลอดเนาะ
มันเป็นทีละสเต็ปของแต่ละคลิปไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ทำให้มั่วสับสนแล้วสิให้ทางช่องเฮ็ดจังใดดีล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่าน้ำเชี่ยก็ชี้แจงมาหลายรอบแล้ว เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าลงไปเลยน้ำเชี่ยมันเป็นหน้าที่ผู้เบิ่งก็เบิ่งผู้บ่เบิ่งก็ผ่านเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เที่ยสิเลขออกค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็ต้องมีเซียนใหม่เซียนเก่าสรุปโค้งสุดท้ายแล้วก็ หรือว่าเพิ่นจะเปลี่ยนตัวเลขเซียนมาใหม่เพิ่นก็มีที่เด็ดของเพิ่นก็ต้องลงคือเก่าแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ชุดที่ว่าเคยลงกับลงคือเก่าเนาะห้าสำนักนักหรือว่าสูตรเก้ามาเชียร์จังซี่ครับผมครับก็สรุปคือเก่า
แม่นค่ะ ค่ะ อันนั้นเฮาสรุปไปแล้ว
อ่าอันนั้นอีกส่วนหนึ่งครับผม
แม่นค่ะ
ส่วนเซียนที่เพิ่นอยากนำเสนอก็มีครับพี่น้องเนาะเพิ่นอยากมานำเสนอมาแบ่งปันก็มีคือเก่า
ค่ะ เหมือนเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นบ่เข้าใจเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เฮาต้องทำหน้าที่แบบว่าจนฮอดมื้อเลขออกพุ่นเดะค่ะ
ครับผม
ค่ะอ่าส่วนสรุปคือจั่งเก่ามาเชียร์ว่าก็สรุปไปแล้ว
แม่น
สรุปนั่นคือจั่งอ่าสำนัก ที่เพิ่นเข้างวดว่างหันเดะค่ะ
ครับถูกต้อง
ค่ะ
ที่เป็น
ก็สรุปไปแล้ว
แม่น
งวดนี้ได้เจ็ดอ่าคู่ ทุกเที่ยจะได้ห้าคู่ก็แจ้งไปแล้วเพิ่นก็บ่เข้าใจว่า ห้าคู่ทำไมยังไม่สรุป ก็ยังว่างวดนี้ขอเป็นเจ็ดคู่
ครับ
ค่ะ
เบิ่งหัวข้อดีๆเด้อครับผม
<laughs>
เบิ่งหัวข้อครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ถึงชี้แจงให้ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะ เอ่อ ทุกที่เพิ่นจะปล่อยจนว่าฮอดมื้อเลขออกพุ่นแหมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาบ่เป็นหยังกะชี้แจงให้เพิ่นฟังเนาะ
ครับผม
คลิปนี้น้ำเชี่ยจะนำเสนอ อู้โทษซับฮ้อน เอ่อ เลข หลักหน่วยของแม่ เอฟ ซี หนองจอกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แม่เพิ่นก็ไปเห็นคอมเมนต์อยู่ว่าเขาบ่เขาปล่อยมาโลด มันมีเขามีหลุดค่ะ เพิ่นเป็นแฟนคลับของแม่ เอฟ ซี หนองจอกค่ะท่านผู้ชมแม่เพิ่นก็งวดนี้มาแปลกเด้อค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นเลขของพ่อเอกเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อเอกมาแล้วค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหาหลายพอเพ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
งวดนี้เน้นให้สุดๆเลยเลขหน่อยคู่มากพอเพ่งค่ะ ค่ะ ปีใหม่ไทยพอจัดให้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ คืนนี้พี่น้องอย่าเผลออย่าพลาดเด้อเลขคู่เดียวค่ะ น้ำเชี่ยก็อยากลงให้พี่น้องเลขคู่เดียวคืนนี้ค่ะ
ครับ
โอ้ได้แล้วคนเฮเลยดีเลขคู่นี้
แม่น
เมื่อวานนี้ เอาค่ะมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเอางวดเก่าให้เพิ่นเบิ่งกัน นี่ค่ะ งวดเก่าค่ะ งวดเก่า แม่เพิ่นมีสองสูตรแบบนี้เด้อค่ะ หลุดมันหลุดมาสองงวดแล้วอันนี้ค่ะ
โอ้เพิ่นเลยเบรกไว้
เพิ่นเลยเบรกเพิ่นเลยว่าลองเอาสูตรนี่ไปลงแนะนำเชียร์โอ้แม่ เอฟ ซี น้องจอกเพิ่นมีหลายสูตรเด้
ตัวเดียวเลยตัวนี้
อืมงวดนี้เพิ่นให้เก้าเด้อค่ะงวดนี้ก็ถือว่าผิดเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นให้หลักหน่วยมันไปหลักสิบ
ครับ
ค่ะ แต่มันก็หลายโตงวดนี้ให้เก้าไปเลยค่ะท่านผู้ชมเก้าไปเลย เอาวิ่งก็ได้นะค่ะท่านผู้ชมหรือว่าพี่น้องก็เอาไปเป็นหลักหน่วยก็ได้ค่ะ เพิ่นให้บนอันนี้บน
ครับ
เก้าตัวเดียวชนกับเก่ามาเชียชนกับพี่สาวกทมอู้หลายสำนักค่ะเก่าเนาะ
โอ้ เก่ามากนี่สุดยอดเลยล่ะครับ
ค่ะ คิดว่าเก่ายังสิอยู่ตามความฝันของน้ำเชี่ยเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าฝันเห็นพอมาหลายคืนแล้วค่ะน้ำเชี่ยก็บอกให้ฟัง หลายคลิปแล้วค่ะ
ครับ
พอนี่จะเข้ามา ตั้งแต่ต้นงวด สามสี่คืนแล้วฝันเห็นอีพอค่ะท่านผู้ชม อันที่ คิดว่า คักที่สุดนี่ก็คือพอ แบกไหมังกรข้าวสารมาให้
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะข้าวสารขาวขาวเอามาให้หนูน้ำเชี่ยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเก้าตัวเดียวค่ะเก้าหลายสำนักมากเลขบนของน้ำเชียค่ะ คลิปต่อไปมาเบิงพอเพ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อเพ่งค่ะมาแล้วค่ะ
ครับ
เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ถามหาอีพอไปไสก็อยู่กับน้ำเชียนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก็อยู่กับน้ำเชีย พี่น้องก็ถามว่าพี่ประกายก็นั่นมาประกบคู่แท้ พี่ประกายยากอีหลีเด้อค่ะช่วงนี้ ยากมากเลยค่ะเพิ่นก็ติดต่อกับน้ำเชียตลอดค่ะท่านผู้ชม ค่ะตอน ตอนนี้ยากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นก็สิแวบๆมาค่ะ แวบๆมาอุ้ยสังกะสีแม่ฮ้อน
สังกะสีก็ฮ้อนครับผม
พี่น้องเฮาสิไปอยู่ไส มันฮ้อนหลายค่ะ
<laughs> ครับ
แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แคปหน้าจอค่ะ
เก้าตัวเดียวบนครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เก้าตัวเดียว เอาไปใส่ เอ่อแอดบนดินแผ่นฟ้าเด้อค่ะท่านผู้ชมแอดบนดินแผ่นฟ้า เก้าตัวเดียวแอดเพิ่นก็มี เก่าคือกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ มื้อแลงมาเบิ่งคู่เดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมคู่เดียว
ครับ
ได้ยินจนเฮ่เลยค่ะท่านผู้ชม ได้ยินจนเฮ่เลย เอาค่ะท่านผู้ชมบ่กล้าออกไปอัน
อายแดด
ไกลๆแดด
อืม
โทรศัพท์มันดับปึบเลยค่ะท่านผู้ชม
เทิงหน้าบ่ครับ
ป๊าด
หน้าสิไหม้
วันสงกรานต์วันแรกร้อนที่สุดเมื่อคืนน้ำเชื่อว่าแม่นฝนสิตกกะบ่มาค่ะลม มาลืดทืดเท่าอยู่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ย ระมัดระวังในเด้อค่ะท่านผู้ชมกินดื่มเนาะ
ครับ
ค่ะ
เทิงฮ้อนเทิง
กินน้ำแข็งอย่างเดียวค่ะกินน้ำแข็งอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชมกับน้ำค่ะน้ำส้มแน่ค่ะท่านผู้ชม
อ่า ครับ
เอา เสร็จนา ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมมันฮ้อน เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตัวเลขของแม่ เอฟ ซี หนองจอกมาแปลกงวดนี้หนึ่งตัวค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ